เทคนิคการกินให้หน้าเด็กแบบ Lord Voldermort แม้จะวัย หกสิบสอง ปีใครยังจำอดีตวายร้ายตลอดกาลอย่าง Lord Voldermort จากแฮร์รี่พอตเตอร์ได้บ้างครับ เขาคือราฟไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้อายุ หกสิบสอง ปีแล้ว แต่ว่าหน้าและหุ่นเขานี่ยังเป๊ะมากครับผมวันนี้หมอจะพาไปตามดูกันนะครับว่าราฟไฟกินยังไง ถึงทำให้หน้าเด็กและหุ่นดีได้จนถึงทุกวันนี้ เทคนิคที่หนึ่งครับ กินโปรตีนสูงทุกมื้อโดยที่อาหารประจำที่เขากินบ่อยๆก็คือแซลมอน ไข่อกไก่ ซึ่งเป็นโปรตีนคุณภาพสูงย่อยง่ายสำคัญเลยช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อช่วยให้ผิวดูแน่นกระชับนะครับไม่เหี่ยวไปตามวัยสำคัญมากเลยคือคุณต้องกินโปรตีนให้ถึงครับในแต่ละวันสองครับเขากินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน โดยเฉพาะการกินเจ้ามันหวานข้าวโอ๊ตหรือขนมปังโฮลวีตซึ่งการกินคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆว่าคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเหล่านี้นะครับไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นนะครับหลังจากที่กินข้าวเหล่านี้ไปก็เลยทำให้อิ่มและยาวนานที่สำคัญเลยการที่พลังงานคุณคงที่ในแต่ละวันทำให้คุณไม่เบลอไม่หิว ไม่หงุดหงิดนะครับทำให้สมองคุณแจ่มใสขึ้นสามคืองดของกระตุ้นความแก่ทุกชนิดครับก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งของหวานครับหรืออาหารที่มีน้ำตาลสูงสองคือของทอดสามคือพวกแป้งขาวครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนะครับหรือเส้นพาสต้าหรือขนมปังสีขาวเป็นต้นเหตุทำให้ผิวเราเสื่อมแก่เร็วก่อนวัยและเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคเรื้อรังได้ด้วยครับสี่ครับคือเสริมไขมันดี เพราะว่าการกินไขมันดีเนี่ยจริงก็จะพบอยู่ในอาหารจากธรรมชาติทั่วไปไม่ว่าจะเป็นจากไข่แดงจากพวกปลา หรือจากผลไม้พวกตระกูลถั่วหรืออะโวคาโดนะครับก็จะมีไขมันดีที่สูงมากๆเลย ที่สำคัญเลยการที่คุณกินไขมันดีเพียงพอช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในร่างกายของคุณนะครับให้ผิวดูอิ่มฟูผิวดูชุ่มชื้นนะครับไขมันดีเหล่านี้เป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนเพศครับผมและฮอร์โมนทุกๆระบบในร่างกายของเราเลยฉะนั้นถ้าอยากผิวสวยต้องกินไขมันดีครับและข้อห้าครับคือการกินผลไม้หลากสีทุกวันผลไม้หลากสีมีหน้าที่สำคัญในการต้านอนุมูลอิสระเติมไฟเบอร์รวมถึงเจ้าไฟโตนิวเทรียนนะครับจากธรรมชาตินะครับและเสริมอีกข้อหนึ่งนั่นก็คือโปรตีนย่อยช้าครับคู่กับการกินโปรไบโอติกก่อนนอนครับการกินโปรตีนย่อยช้าไม่ว่าจะเป็นพวกกรีกโยเกิร์ตข้าวโอ๊ตนะครับผมก่อนนอนปริมาณเล็กน้อยคู่กับการกินโปรไบโอติกอีกเทคนิคหนึ่งที่ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายได้ดีมากๆในช่วงก่อนนอนเข้าไปช่วยฟื้นฟูเพิ่มการหลับลึกให้กับร่างกายของคุณช่วยให้ร่างกายคุณซ่อมแซมตัวเองได้เป็นอย่างดีมากๆและนี่คือห้าเทคนิคที่ลาไฟดูแลตัวเองให้ดูเด็กอ่อนเยาว์ได้ถึงอายุ หกสิบสอง ปีแบบทุกวันนี้
แต่ถ้าคุณอยากหน้าเด็กไม่มีเวลาวางแผนอาหารเป๊ะๆ เหมือนนักแสดงฮอลลีวูด ดร DRO มีตัวช่วยที่หมอและทีมนักวิจัยคิดมาเพื่อคนวัย สี่สิบ บวกโดยเฉพาะ Nutra Prime ชะลอวัยลึกระดับเซลล์ ลดอักเสบสะสม ฟื้นพลังให้ร่างกาย พิโนติก้า ต่อต้านอนุมูลอิสระแรง กระตุ้นคอลลาเจน ลดฝ้า จุดด่างดำลึก ทั้งหมดนี้คือสูตรลับย้อนวัยที่ลูกค้าหลายคนทานแล้วเห็นผลใน สามสิบ วัน มีแต่คนทักว่าไปทำอะไรมา หน้าเด็กลงชัดเลย สนใจสูตรนี้ ทักมาปรึกษาดร DRO ได้เลย หรือกดตะกร้าด้านล่างนี้ครับ เพราะร่างกายของคุณไม่ควรแก่ก่อนเวลา